สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนพื้นที่ผิวและปริมาตรอีกรูปหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ กรวยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารู้จักกับกรวยในชีวิตประจำวันกันก่อนนะคะว่าในชีวิตประจำวันกรวยมีอยู่ที่ใดบ้างนะคะ กรวยในชีวิตประจำวันนะคะ รูปแรกก็คือโคนไอศครีมนะคะ โคนไอศครีมเนี่ยจะเป็นภาชนะที่เราใช้ใส่ไอศครีมนะคะ ที่ทำมาจากแป้งนะ ก็จะเป็นเหมือนกับรูปแรกนี้นะคะ ที่เห็นได้บ่อยๆ ต่อมาก็จะเป็นกรวยจราจรนะคะ จะเป็นอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายกรวย แต่ว่าอันนี้ก็คือเราจะเห็นในท้องถนน ส่วนมากนักเรียนก็จะเห็นในตอนที่เราเข้าประตูโรงเรียนนะคะ จะใช้สำหรับแบ่งหรือรวมช่องทางจราจรในการวิ่งของยานพาหนะบนท้องถนนนั่นเองค่ะ สุดท้ายคือหมวกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นหมวกปาร์ตี้นะคะ ที่เขาจะใช้ในเทศกาลต่างๆ เราก็จะเห็นเขาใช้ในช่วงเทศกาลงานวันเกิด งานปีใหม่งานคริสต์มาสนะคะ ที่มีการฉลอง กันนั่นเองค่ะ โอเค ทีนี้เราจะมารู้จักความหมายของกรวยนะคะ กรวยนะคะเป็นรูปเรขาคณิตสามมิติที่มีฐานเป็นรูปวงกลม มียอดแหลมซึ่งไม่อยู่บนระนาบเดียวกันกับฐาน และเส้นที่ต่อระหว่างจุดยอดกับจุดใดๆบนขอบของฐานนั้นจะเป็นส่วนของเส้นตรง นี่นะคะ เส้นประตรงนี้ ระหว่างจุดยอดกับ บริเวณจุดใดๆของฐานจะเป็นส่วนของเส้นตรง อันนี้ก็จะเป็นเส้นตรง ทีนี้ลักษณะของกรวยก็จะมีอยู่สองลักษณะที่เราเคยเห็นกันนะคะ ก็จะเป็น กรวยตรงกับกรวยเอียง ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบที่สำคัญกันก่อน ส่วนแรกข้างบนนี้นะคะ เขาจะเรียกว่ายอดนะคะ ยอด ต่อมาส่วนสูงคือ เราลากจาก จุดยอดเนี่ยนะคะ มาตั้งฉากกับฐานตรงนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าส่วนสูง ต่อไปจะเป็นสูงเอียงนะคะ สูงเอียงนะคะก็คือเส้น ที่ลากจากจุดยอดมาที่ขอบของฐานนะคะ จะเป็นสูงเอียง ต่อไปจะเป็นแกนนะคะ ก็คือที่อยู่ตรงกลางระหว่างกรวยนั่นเอง และสุดท้ายคือฐาน ฐานจะเป็นรูปวงกลมอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูพื้นที่ผิวของกรวยกันบ้างนะคะ พื้นที่ผิวของกรวยนะคะ จะประกอบไปด้วยสองส่วนนะคะ ส่วนแรกก็คือพื้นที่ฐานก็คือส่วนของวงกลมตรงนี้นะคะ พื้นที่ฐานเป็นวงกลม อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือส่วนที่เป็นพื้นที่ผิวข้าง จะเป็นรูปโค้งๆแบบนี้นะคะ ทีนี้ในการหาพื้นที่ผิวนะคะ ก็จะมีสูตรในการหา อย่างพื้นที่ฐานซึ่งเป็นรูปวงกลมนักเรียนก็น่าจะ คิดออกนะคะว่าฐานเป็นรูปวงกลมสูตรของมันก็คือ พาย r ยกกำลังสอง พาย r ยกกำลังสองตัวนี้คือส่วนของวงกลม ทีนี้คือส่วนของพื้นที่ที่ผิวข้างนะคะ พื้นที่ผิวข้างเนี่ยก็คือใช้สูตรว่า พาย r คูณกับ l l คือส่วนสูงเอียงนะคะ ดังนั้นนะคะเนี่ยก็ต้องจำว่าพื้นที่ผิวของกรวยก็คือมีค่าเท่ากับ พาย r ยกกำลังสองบวกกับ พาย อาร์ แอล เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จงหาพื้นที่ผิวของกรวยที่กำหนดให้ต่อไปนี้ เมื่อเขากำหนด ให้ค่าพายนะคะ มีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด อันนี้คือค่าประมาณนะคะ ค่าพายจะมีค่าประมาณ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด หรือ สามจุดหนึ่งสี่ ค่ะ อ่ะ มีรูปมาให้แล้ว กรวย เขาให้รูปมา กรวยนี้นะคะ มีองค์ประกอบคือฐานเนาะ มีฐานซึ่งเขาให้รัศมียาวเท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร และสูงเอียงนะคะ ยาวเท่ากับ สิบ เซนติเมตร โอเค จากสูตรการหาพื้นที่ผิวของกรวย ขั้นที่หนึ่ง เราต้องหาอยู่สองส่วน นักเรียนลืมหรือยัง ส่วนที่หนึ่งก็คือพื้นที่ของฐานนะคะ ที่เราต้องหา อีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ผิวข้างนะคะ มีอยู่สองส่วนนี้ แล้วเขาถามหาพื้นที่ผิวทั้งหมดของกรวยก็จะต้องเอาพื้นที่ ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้างนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูพื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานมีสูตรว่า พาย r ยกกำลังสอง พายก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือรัศมี รัศมีคือตรงนี้นะคะ รัศมีมีค่าเท่ากับเจ็ด แล้วต้องยกกำลังสองด้วย ซึ่งเวลาเราหาเนี่ยยกกำลังสองก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณด้วยเจ็ด คูณด้วยเจ็ดกี่ครั้งคะเนี่ย สองครั้งนะคะ เดี๋ยวครูจะเขียนขยายเป็นนิดนึงนะคะ ก็คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ด ทีนี้เจ็ดกับเจ็ดนะคะ เศษกับส่วนมันตัดทอนกันได้ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด แสดงว่าก็จะเหลือ ยี่สิบสอง คูณกับเจ็ดนะคะ ซึ่งมีค่าประมาณ หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตร พื้นที่มีหน่วยเป็นตารางนะคะ ที่ต้องใช้คำว่าประมาณนะคะ เพราะว่าเราประมาณค่าพายออกมานะคะ ประมาณค่าพายเท่ากับ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด ดังนั้นคำตอบก็จะเป็น ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตรค่ะ ต่อไป พอเราหาพื้นที่ฐานได้แล้ว เราก็ต้องหาพื้นที่ ผิวข้างต่อนะคะ พื้นที่ผิวข้างนะคะ พาย r อะไรคะจำได้ไหมเอ่ย พาย อาร์ แอล นะคะ พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด เนาะ r คือรัศมีคือ เจ็ด รัศมีคือเจ็ดนะคะ แล้วก็ L คือสูงเอียงคือสิบ เราก็แทนค่าลงไป คือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณเจ็ด แล้วก็คูณสิบ เราก็เอาเจ็ดตัดเจ็ดนะคะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะคะ ก็จะเหลือ ยี่สิบสอง คูณอยู่กับสิบ ก็จะเป็น สองร้อยยี่สิบ ตารางเซนติเมตร พอเราหาพื้นที่ฐานและพื้นที่ผิวข้างได้แล้วนะคะ ขั้นต่อไปนะคะ เราก็จะหาพื้นที่ผิวทั้งหมดโดยการเอาพื้นที่ฐานบวกกับพื้นที่ผิวข้าง ก็คือเอา หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งเป็นพื้นที่ฐานเนี่ยบวกกับผิวข้างที่เราหามาได้คือ สองร้อยยี่สิบ เมื่อบวกกันแล้วคำตอบก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเซนติเมตร อ่ะ อันนี้คือขั้นตอนในการหาพื้นที่ผิวของกรวยนะคะ จะต้องแยกออกเป็นพื้นที่ฐาน พื้นที่ผิวข้าง แล้วค่อยเอามารวมกันนะคะ ถึงจะได้พื้นที่ทั้งหมด เอามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อความกระจ่างชัดนะคะ ตัวอย่างนี้เขาก็ให้หาพื้นที่ผิวของกรวยเช่นเดิมนะคะ ให้รูปมาพร้อมแล้วนะคะ ข้อนี้นะคะจะแตกต่างจากข้อเมื่อกี้ก็คือมีรัศมีเท่ากับ สิบสี่ เซนติเมตร มีความสูงเอียงเท่ากับ ยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แต่หลักการในการหาก็คือหาเป็นสองอย่างนะคะ ก็คือหาเป็นพื้นที่ฐานกับพื้นที่ผิวข้าง แล้วก็นำมารวมกันเหมือนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนะคะ เอาเรามาดูการหาพื้นที่ฐานกันก่อน ฐานเป็นรูปวงกลม ดังนั้นนะคะ เราก็จะหาโดยใช้สูตรวงกลมคือ พาย r ยกกำลังสองนะคะ พายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ด r คือรัศมีตรงนี้นะคะ สิบสี่ ยกกำลังสองนะคะ ก็คือ สิบสี่ คูณกัน สองตัวแบบนี้นะคะ ทีนี้ตรงไหนบ้างที่มันตัดทอนกันได้เราก็ตัดทอนกันนะคะ อ่ะ จะเห็นว่า เจ็ด หนึ่ง เป็นเจ็ด ตรงนี้ตัดกับ สิบสี่ ได้นะคะ เจ็ด สอง เป็น สิบสี่ ดังนั้นนะคะ พื้นที่ฐานก็คือหาได้จากเอา ยี่สิบสอง คูณด้วย สอง และคูณด้วย สิบสี่ คูณเลขเนี่ยทำได้อยู่แล้วนะคะ คูณกันปุ๊บ ออกมาเป็น หกร้อยสิบหก ตารางเซนติเมตรนะคะ เป็นค่าประมาณนะคะ แสดงว่าพื้นที่ฐานของข้อนี้คือ หกร้อยสิบหก ต่อไปเราก็มาหาพื้นที่ผิวข้าง พื้นที่ผิวข้างนะคะ สูตรก็คืออะไรคะ พาย อาร์ แอล พาย ยี่สิบสองส่วนเจ็ด R คือรัศมี คือ สิบสี่ L คือสูงเอียง สูงเอียงคือตรงนี้ สูงเอียงคือ ยี่สิบ พอเรารู้แล้วเราก็เอามาแทนเลยแต่ละอันนะคะ อ่ะ เราเอามาแทน ยี่สิบสองส่วนเจ็ด คูณ สิบสี่ คูณ ยี่สิบ ตรงไหนบ้างตัดทอนได้ เจ็ด ตรงนี้ เจ็ด หนึ่ง เป็น เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ทีนี้พื้นที่ผิวข้างก็จะเหลือเป็น ยี่สิบสอง คูณ สอง คูณ ยี่สิบ คำตอบคือ แปดร้อยแปดสิบ ตารางเซนติเมตร ทีนี้หลังจากที่นักเรียนหาได้ทั้งพื้นที่ฐานและก็พื้นที่ผิวข้างแล้ว โจทย์ถามหาพื้นที่ผิวของกรวย ก็คือจะต้องเอาส่วนที่หนึ่งกับส่วนที่สองนี้มาบวกกันหรือรวมกันนั่นเองนะคะ ก็จะได้เป็น หกร้อยสิบหก บวกกับ แปดร้อยแปดสิบ นะคะ คำตอบคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ตารางเซนติเมตร อันนี้คือคำตอบของข้อนี้เสร็จแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจำสูตรในการหาพื้นที่ฐานซึ่งเป็นรูปวงกลมเนี่ย นักเรียนจำได้อยู่แล้ว อันนี้วงกลมเนี่ยใช้สูตร พาย r ยกกำลังสอง พื้นที่ผิวข้างเนี่ยนะคะก็คือ พาย อาร์ แอล นะคะ ทำบ่อยๆ ฝึกบ่อยๆแล้วก็จะจำสูตรนี้ได้เองนะคะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หมดเป็นเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะมาเรียนเกี่ยวกับปริมาตรของทรงกรวยกันนะคะ